วันนี้เรนูนำโปรเสนอลูกค้านะคะ New MG ZS สวัสดีค่ะเรนูค่ะจาก MG ช.เอราวัณนะคะ วันนี้เรนู นำโปรเสนอคุณลูกค้านะคะ เป็นรุ่น New MG ZS นะคะ เป็นรุ่น D Plus นะคะ แล้วก็ X Plus D Plus นะคะ ตอนนี้ที่เรนูทำโปรให้ลูกค้าทางบ้านนะคะ ตอนนี้ออกรถ 29,000 ค่ะ ผ่อนเดือนละ 9,000 XXX ซึ่งรุ่น D Plus ที่เรนูจัดโปร 29,000 นี้นะคะ สามารถเซ็นคนเดียวจบโดยที่ไม่ต้องค้ำนะคะ รุ่น X Plus นะคะเรนูทำโปร 39,000 นะคะ จบเช่นกันเซ็นคนเดียวโดยไม่ต้องค้ำนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติดีกว่านะคะ คุณสมบัติของผู้ซื้อ ซื้อคนเดียวนะคะ ซื้อคนเดียวก็หมายความว่าคุณลูกค้าจะต้องมีรายได้ 18,000 ขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อ 2 คน ซื้อ 2 คน คือหมายความว่าซื้อคนเดียวรายได้ผู้ซื้อไม่พอใช่ไหมคะไม่พอ 2 เท่า ก็หาบุคคลอื่นมาเซ็นร่วม คนที่เซ็นร่วมคือหมายความว่าจะเป็นภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นที่สามารถเซ็นร่วม ที่ออกรถตามที่โปรเรนูเสนอนะคะ หมายความว่าคุณลูกค้าจะเลือกเซ็นผู้ซื้อคนเดียว จบหรือเซ็น2คนก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ ของแถมเรนูให้ของแถม 35 รายการเหมือนกันเลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้เลยว่าเราต้องการรุ่นไหน ถ้าเป็นรุ่น MG รุ่น ZSD Plus นะคะ ออกรถ 29,000 ของแถม 35 รายการ ส่วน X Plus นะคะ ออกรถ 39,000 เช่นกันค่ะ ให้คุณลูกค้าเลือกนะคะว่าชอบรุ่นไหนนะคะ สำหรับวันนี้เรนูก็มาแนะนำโปรดีๆ ให้คุณลูกค้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบรุ่นไหนก็สามารถทักเรนูมาได้นะคะ ทางเราจัดให้จริงนะคะ ไม่โม้ผ่านสื่อนะคะ แล้วก็ฝากคลิปดีๆไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะซื้อรถ กับที่ช.เอราวัณนะคะ ทักมาได้เลยนะคะเรนูฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากโปรดีๆไว้ด้วยให้ลูกค้าเลือกนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ